สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The moment chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction
TikTok ที่ทุกคนก็เห็นหน้าปกและรอคอยและลอยคอมานานมากนะคะ นั่นก็คือปอนด์ภูวินนั่นเอง
นั่นคือ ปอนภูวินค่ะ
อ่ะอยากรู้เหตุผลไหมว่าทำไมต้องแบบ
ว่าทำไมคู่นี้ถึง
ถึง ช้ามาก
ถึงนานมากนะคะอ่ะให้พี่เจเล่าเหตุผลก่อน
เออ เหตุผลก็คือ คือเราอะดูปลาบนฟ้ามานานมากแล้วใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเพื่อนนายหนึ่งเดียว คือเราอะกำลังคือปลาบนฟ้าเคยดูแบบว่าดูแบบ real time แบบปลาบนฟ้ามาปุ๊บกูดู
อืม
real time ปุ๊บ
อืม
แล้วกูก็แล้วแล้วก็เหมือนก็มีคู่อื่นทำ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 ไปก่อนใช่ไหม แล้วก็เหมือนจะจะทำแล้ว แล้วกูก็เลยจะไปดูเพื่อนนายหนึ่งเดียวก่อน เออ แล้วมันก็เหมือนแบบจะติดตามผลงานเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็มันมีซีรีส์อีกเรื่องนึงคือ วี อาร์ เรารักกัน ก็คือไล่ไปเรื่อยเพื่อจะดูอะไรอย่างงี้ แล้วมันอยู่ดีก็ เอ้า แล้วก็เหมือนมีคู่อื่นแทรกมาอีกอะเออ
คือเอาง่ายๆก็คือว่า
มันก็คือดันไปเรื่อย
คือเอาง่ายๆก็คือว่าเจอ่ะเขาแบบยังไม่ได้ดู
เออ เออ
หนังที่ปอนด์ภูวินแสดง
เออซีรีส์
ทีเนี้ยเขาก็เลยกลัวว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะมา reaction TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมี spoil หลุดออกมาใดๆอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยแบบไม่ถ่าย
เออ เออ เออ
แล้วมันก็ปัดปัดปัดไปเรื่อยๆพอปัดไปเรื่อยปุ๊บก็คือไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วทีนี้
แล้ว แล้วปอนภูวินก็แล้วก็ว่า
ปอนด์ภูวินก็ลอยไปเลยแต่จริงๆอ่ะพวกเราพวกเราเสพตลอดใช
ลอยไปเรื่อยแล้วเสร็จเออ เออเสพแล้วก็เห็น
่
moment ต่างๆ ในระยะทางที่มันมีอยู่นะช่วงเวลาต่างๆ
ใช
อะไรเงี้ย
่
เออ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สิงเข้าไปในในด้อม คือวันหนึ่งอ่ะ เราไปไล่ใน TikTok ที่อ่า moment ต่างๆ
อืม
ที่เราทำแต่ละคู่ แล้วกูก็ทั้งคุยไอ้เจทำไมเราไม่มีปอนภูวินวะ
เออทำไมถึงไม่มีปอนด์ภูวิน
ปอนภูวินวะ งงกับตัวเองเออ
ใช
แล้วก็ได้และด้อมนี้ที่รอคอยและลอยคอนะคะปอนภูวิน
่ ใช่ค่ะ
อ่า เป็นหวานแน่นอนหมดขึ้นที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของคลิปจะมีชื่อไว้ด้านบนก็อย่าลืมไปกดติดตามเจ้าของคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปนะคะ ขออนุญาตนำคลิปมา react นะคะ ขอบคุณค่ะไม่งั้นไม่เสียเวลาไปดู moment ของปอนภูวินกันเลยค่ะทุกคน
ไฟภูวินถึงจุ๊บปอนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
คุณนาราวิ
ทำจริงขึ้นมาทุกคนในนี้จะหนาวนะ
เออ
อุณหภูมิมันทำไม
เมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายแค่นั้นแหละ
อยากเล่นอะ
ไม่ใช่มาแกล้งผมประจำเลย
เขาชอบแกล้งหนู
กลัวกลัวเดี๋ยวสมองจะไหลไปหมด ไม่ใช่อะไรหรอก ไปด้วย
บนบนไว้ว่าอะไร
เก็บตังค์หยอดกระปุก
เออ
ก็หอมแก้มแจกพันหนึ่ง
จะ แจกแจก
เออ เออ
ของดีๆ มันก็ต้องเก็บไว้หน่อย
เออ
ไม่ได้นะเราอยู่ในที่สาธารณะเราจะมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
คือชอบคลิปนี้ตำนานมาก
ถ้าอยากได้อะอยากได้อะไปไปไปแท็กวินนี่สตางค์พวกเนี้ยบอกว่าให้ถ้าเกิดมี
อะไรนะ
moment ให้แอบถ่ายมาให้หน่อยว่า
เนี่ยแล้วอยู่ในที่สถานสาธารณะไม่พอกล้องเยอะขนาดนี้ด้วย
อยากได้ไปขออโลนิวขอวินนี่ขอสตางค์ขอพี่ขอวินขอคนในกองแล้วกันโอเค
เออ พวกเรารักกันเนี่ย
ซีรีส์ยังกล้าทำ
แต่ซีรีส์เรา ซีรีส์เราไม่ได้ทำเป็นที่สาธารณะแต่แค่มัน
เออ
on air มาให้คนสาธารณะเฉย
จ้าเชื่อก็ได้เออ
เข้าใจไหมจ๊ะนั่นแหละจ้ะ
จริง
แต่กูชอบตอนจบที่ปอนแบบอย่างนี้นะ
ใช่
เออ
พูดมาร้อยแปด
มันเหมือนชนะอ่ะ
เออ
คุณแม่ เขินเขียผม
ทำไมภู
น่ารัก
ครับ เรามาสัมภาษณ์สื่อครบสี่คนนะ
เช่นเช่นวันถ่ายครับวันถ่ายก็
โอ้ย
แบบมันไม่มีเวลาไงเขาก็เลยเอา partner มาอยู่ในกองถ่ายด้วย
เออ
มาเยี่ยมเหรอ
ใช่
พี่จุง
เขินเขินหยิบไมค์
จะพูดไหมดูเหมือนจะมี
เฮ้ยเรารู้เยอะนะเนี่ยเราอะเรารู้เยอะเหมือนกันนะ
ชาวเน็ตนะชาวเน็ต
ชาวเน็ตอ๋อเราเป็นชาวเน็ต
ไม่ไม่จุงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เอาจริงนะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาไอ้คำว่าชาวเน็ตชาวเน็ตเพิ่งเคยเห็นตัวจริงนี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะ
ชาวเน็ตนี่
ชาวเน็ตนี่
คนที่ยิ้มกุ้มกิ่มอยู่ข้างหลังนี่เขาแบบเขาฟังแล้ว
ทำไมอะคะพี่อ่ะงั้นถามเลยพี่ปอนต้องการกำลังใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออ
ไม่อาจจะ
ไม่คือผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงผมให้จุงพูดเดี๋ยวา
อ่าคือคือคือผมอ่ะอันนี้อ่ะพูดพูดชื่อเลยอ่ะผมชอบผมประทับใจภูวินมากเพราะว่าคือเจสเปอร์ก่อนที่จะถ่าย เอ็ม วี ครับเราซ้อมประมาณประมาณหกรอบประมาณหกรอบแบบทุ่นๆแบบรวมๆอะไรเงี้ยซึ่งในหกรอบ ไม่แต่มันทำมันทั้งวันไงทั้งวันทั้งวันทั้งวันก็คืนอะไรเงี้ยครับผมก็คือหกรอบเข้ามาทุกรอบ มันไม่มีรอบไหนที่แบบไม่นี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็คิดอยู่ว่าเออวันถ่าย เอ็ม วี มันจะมีใครมาไหมนะ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนแบบถึงเที่ยงวันอะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่มีใครมาอ้าววันนี้คงไม่มีใครมาแล้วหรอมั้งปุ๊บกำลังเดินกลับห้องเป็นเป็นซีนปอนเดี่ยว เดินกลับเดินกลับกลับไปก็เลยกลับนี่แหละปุ๊บปุ๊บเดินขึ้นบันไดขึ้นไปปุ๊บโอ้โหเอ๋เป็นหนุ่มผมผมน้ำตาลเออเขาเดินมากระเป๋าเลยเว้ย
แล้วใส่แล้วใส่ชุดสีเดียวกันด้วยกับตอนถ่ายอ่ะ
อืม
เอาไปชุดสีน้ำเงินคอนเสิร์ต
น้ำเงินมาเลย ใช่ใช่เขามาคืออยากจะบอกทุกคนว่ามันคือ คือ location
ปอนเขิน
คือ location location ถ่าย เอ็ม วี อ่ะ location ถ่าย เอ็ม วี มันไม่อยู่ไกลมันไม่อยู่ใกล้เลยนะ มันอยู่แบบรังสิตอ่ะไกลคือจากเมืองเข้ารังสิตมันก็ประมาณห้าสิบนาทีอะพี่เข้าใจไหม
รถติดด้วย
แต่เขาลงทุนมาหาปอน
เออ
คือเขาไปทำอะไรนอกจากไปหาปอนหรือว่าเขาแวะไปหรือว่าเขาตั้งใจ
เขาแค่ไปหาปอน
ใช่
เขาแค่ไปหาปอน
คือคือไม่เอาอะไรแล้ว
กูชอบสำนักข่าวนี้
บอกว่า
ภูวินบอกมาหาเฉย
ภูวินบอกว่าปอนบอกว่าอยากให้ไปหา
จุก
อยากหาผม
จุกฮอปเกิน
ผมตอบครับ
รู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไงเพื่อนมาหา
เอาจริงๆก็ประทับใจครับผมเพราะว่าคือคือเอาไงเดียวเดี๋ยวอ่าก็ก็
ลบหมดแล้ว
อุ้ยเห็นฟันทุกซี่เลยอ่ะ
ไม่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 ใช่
ไม่หูแดง
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังก่อนฟังก่อนคือผมว่า
เนี่ยคนดูจะฮอปขนาดไหนกูอยู่ใกล้ๆกูยังฮอปเลย
อุ้ย
คือ
เสื้อเสื้อแบบ
แดงแล้วมันเป็นมันเป็น character ผมหูแดงอ่ะเป็นชายหนุ่มเป็นชายหนุ่มแบบคนฮอตแบบหูแดง
อ๋อ
ไม่ก็ก็คือจริงๆแล้วคือตอนนั้นแบบภูวินมันไปทำงานที่เวิร์กพอยต์พอดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วด้วยความที่ก็เจอกันก่อนหน้านี้มันก็ถามเออพรุ่งนี้มึงถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมนี่ก็เลยบอกเออถ่าย เอ็ม วี เนี่ยตรงตรงตรงนี้เองใกล้ๆมันมึงก็มาแล้วกันก็ก็เลยส่งโลไปครับก็ตามมาใช่
เราแยกตารางงานกันแบบ
อะไรนะครับ
เราต้อง
เราต้องส่งโล
ไม่ไม่นะครับไม่ครับเขาเรียกว่าแบบพลังจิตนะครับ
เออ
พลังจิตเฉยๆพลังจิต
อย่างนี้พอเขามาแล้วหลังเที่ยงเราเต้นเอาตายเลยมั้ย
ก็ไม่ได้เต้นแล้วครับตอนนั้นเต้นหมดไปแล้ว
แบบว่ามา
shipper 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 จุง shipper เจต้า
ยังไง
กูชอบมาก shipper อูด้วย
ซ้อมหกครั้งมาหกครั้งกูชอบ
ไม่แล้วกูชอบสำนักข่าวมากแบบทานทุกสถานการณ์
ซี ซี ที วี วินี่ไงที่อโรนิวถ่ายพวกเราละกัน
ไงเขาเลยบอกว่า
แตกแฟน
ขอคุณอโรนิว
เฮ้ยไม่มีนะครับโสดจีบได้นะครับ ครับนี่
อุ้ยน้อยแล้ว
เวลามีใครโทรมาผมก็จะฮัลโหลว่าไงตามด้วยชื่อหรือหวัดดีครับตามด้วยชื่อ แล้วมันจะมีหลายครั้งมากที่ผมอยู่กับเพื่อนแล้วผมจะรับโทรศัพท์ว่า
จำผิด
ฮัลโหลปอนว่าไงแล้วมีช่วงหนึ่งเรียกพี่ไงฮัลโหลพี่ปอนว่าไง
ช่วงหนึ่งที่เรียกพี่ช่วงหนึ่ง
แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนผมอะที่ชื่อปอนอะมันก็จะหันมาแล้วมันก็บอกว่าสวัสดีครับน้องภูวินว่าไงครับแจ็คเหมือนกันแจ็คเป็นอย่างนี้เหมือนกันเวลารับโทรศัพท์ของพี่แจ็คก็สวัสดีครับพี่แจ็คว่าไงครับแจ็คก็จะหันมาเหมือนกันว่าโอ้ยน้องตั้งสวัสดีครับเวลา
ชื่อคล้ายไงเออพี่ตั้งพี่ตั้งโอ้ยกูเหนื่อย
พี่บอลยืมโทรศัพท์หน่อยเอาเอาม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 าขอหน่อยขอหน่อย
เอา
มา
อุ้ย
ยังไงยังไง
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
เคยเห็นปะ
ใช้หน้าปลดรหัสได้ด้วย
ไปยืมหน่อย
อ๋อ ตั้งเพลงวะ
เนี่ยเพลงออกมาสักพักแล้ว
กูชอบการขายตรงอ่ะกูชอบเออไม่ต้องถาม
เพื่อ
ไม่แต่ประเด็นคือปลดล็อกอะไร
ขนาดนั้นละปึ๊บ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 
แต่นี่ไงเนี่ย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 
ซื้อไปเลย
กดซื้อไปเลย
ซื้อเลยด้วย
ซื้อเลยเดี๋ยวโอนคืนให้
เอ้ย
ไม่ต้องคืนก็ได้กูเป็นใครเอ่ย
จริงแบ็คโทน
เฮ้ยกูชอบอ่ะกูชอบความสนิทที่แบบเจนขอยืมโทรศัพท์หน่อยอะไรเงี้ย
เรารู้ทุกอย่างเลยนะต้องกดอะไรไปยังไงคือแบบ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นเครื่อง
ใช้เหมือนโทรศัพท์ตัวเองเลยเนาะ
มึงจะ
ไม่มันก็ต้องมีรหัสมันก็ต้องมีบัตรเครดิตมันก็ต้องมีตัวเลข
ไม่ใช่ถ้าเขาเชื่อมถ้าเขาเชื่อมใส่บัตรถ่ายอีกไปถ่ายอีกไปกูกูกูว่าได้ซื้อเดี๋ยวโอนคืน
จงบอก
ใจเหรอ
จงบอกชื่อห้าคนที่แบบสนิทที่สุดใน จี เอ็ม ที วี มา
จงบอกโอ้ยากเลยอ่ะ
ยากนะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ซึ่งอันนี้ไม่ได้อยู่ในคำถามที่
กลัวน้อยใจ
อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ไม่มีอะไรสนิทกับใครห้าคนถ้า
ห้าคน
คือเราสนิทกับเขาก็ได้เขาอาจจะไม่สนิทกับเราแต่เรารู้สึกว่าเราสนิทกับเขา
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมพูดไปเนี่ยในไลฟ์เนี่ยเขาเขียนกลับมาใน ดี เอ็ม ว่ากูไปสนิทกับมึงตอนไหน
เดี๋ยวก็มีแซวกันใน Twitter เพราะผมเห็นมีแซวๆอะไรต่างๆกันอยู่อ่ะคุณคิดว่ามีใคร
ถ้าโอ้ที่ที่สนิทก็เป็นแก๊ง
ปัจจุบันก็ได้ช่วงนี้ช่วงนี้
ล่าสุดก็ไปเจอไปเจอโฟร์มา
โฟร์
ไปเจอพี่เอิร์ธมา
เอิร์ธมิกเหรอ
ใช่พี่เอิร์ธเอิร์ธมิกไปเจอ พี่มิกพี่แจนแล้วก็
เอิร์ธมิกแจน
นีโอ
โฟร์เอิร์ธมิกแจนนีโอห้าคน
แล้วก็พี่แล้วก็พี่ปอง
โอ้ยอันนี้น้อยใจแล้ว
อันนี้ต้องพูดเหรอ
น้อยใจ
อ๋อ
อย่าอย่า
โอเคโอเค
หรือว่าอยากจะอยากจะกลายเป็นเพื่อนสนิทแทน
กูชอบแม่กูตำนานกูชอบ
ก็คือแบบคุณคุณไม่ได้อยู่ใน
ไหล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 แล้ว
คุณจะลดหรอคะ
ต่อต่อ
โอ้ my god มันฮอต
พี่ปอนล่ะ
ผมอยู่มาประมาณปีที่สามแล้วแต่ผมรู้จักทุกคนเลย
เอ้ยห้าคนที่สนิทช่วงนี้
คุณลงพื้นที่ไงคุณไปทุกที่ไงตอนเนี้ย
สนิทใช่ไหมครับมี
ช่วงนี้
มีจุง
จุง
ดัง
ดัง
เพิร์ด
เพิร์ด
นี่กี่คนละสามคนเลยสองคนปะ
เหลือสองคน
ไอพร้อมไหม
ไอพร้อม
พร้อม
แล้วก็พี่บูม
อ่ะ
พี่บูมโอเค
หาย
ไม่มีผมก็มีคนด้วยไง
เดี๋ยวไม่มีผมแม่
ร้องไห้แล้ว
จริงๆไม่ต้องมีพิธีกรหรอกนะเราเองได้หยอกกันไปหยอกกันมา
กูชอบ
กูชอบ
กูชอบหน้าความแบบทำไมอยากเป็นเพื่อนสนิทเหรออย่างเงี้ย
ใช่ใช่
สักมาก
ความแบบว่า เหมือนแบบว่าเออหาเรื่องจริงเออตัวแม่ตัวมัมอะไรเงี้ยเออ
ผมมาดันไปเลือกเรียนวิศวะชีวการแพทย์เพราะว่าชื่อมันเท่จริงๆแล้วผมจริงๆผมน่าจะมีหลายคนน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเลือกเรียนสาสาขานี้จริงๆตอนแรกผมมาตั้งใจผมอยากเข้าวิศวกรรมอากาศยานของจุฬา aerospace อ่ะ
อ๋อ
ผมตั้งใจผมจะเข้านั้นเออผมอยากเข้า aero มาก
ผม
ตอนนั้นผมเรียนสายศิลป์คำนวณเพราะว่ามต้นผมเรียนผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนผมเลยเกรดไม่ถึงเข้าสายวิทย์คณิตผมเลยอยู่ศิลป์คำนวณครับแล้วพอผมอยู่ศิลป์คำนวณผมก็เรียนหนักมากแบบพิเศษเพิ่มเพื่อจะมายื่นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอรู้ว่า aero เข้าคะแนนแบบโคตรสูง
เออ
แล้วพอผมไปสอบผมไม่ไหวผมเลยตัดใจแล้วผมก็เลยแบบอ่ะเราหาอย่างอื่นได้ที่แบบว่า
ผมไม่ได้ยื่นด้วย
ไม่ได้ยื่นเพราะว่าคะแนนมันมันโหดไป
อุ้ยจริงๆเราน่าจะยื่น
โอ้คุณไม่ไหวคะแนน
ให้จุฬาให้มาเจอกันเหรอ
คะแนนคะแนนที่แบบอันนั้นอ่ะมันคือรอบแรกรอบเดียวรอบสองอ่ะมันไม่ได้คะแนนโหดเท่ารอบแรก
ผมเห็นผมถามคนที่จะเข้านะอย่างคุณอย่างเงี้ยได้ ไอเอล แปดจุดห้าใช่ป่ะ แปดจุดห้า
เฮ้ยสูง
จะได้แปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยมัน
เก่งเก่ง
คือเกินไปครับ
เก่งมาก
เออผมก็เลยตอนแรกผมตั้ง
ว่า อันนั้นมันคือแบบตอนนั้นตอนนั้นได้
ทำไมต้องกอดหมอนคุย
ได้ rank อะไรวะ ถ้าคะแนนประมาณนั้นนะมันจะได้
อันนี้ไม่ได้ดูว่าเลย
rank ประมาณ เออตอนนั้น rank สามสิบมันจะ rank มันจะมันจะประมาณ rank สามสิบ
อืม
อืมซึ่งแต่เขารับสองร้อยห้าสิบที่ไงรอบแรกอะ
โอ้โห
อืม
แต่คะแนน
แล้วมัน เสียดายน่าจะยื่นน่าอยู่เพราะว่า
แปดจุดห้าแปด
ผมผมได้ยินว่านั้นเรียนยากมากแต่ผมคิดไปคิดมาแล้วตอนแรกผมคิดว่าเออผมอยากเรียนวิศวะที่มันแบบแปลกใหม่ไม่ใช่วิศวะแบบว่าโยธาเครื่องกลเพราะผมรู้สึกว่าอ่าอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างมันส่วนส่วนตัวอะไรก็เลยแบบอ่ะ
วิศวะแปลกใหม่
search ดูเฮ้ย biomedical engineering หูยวิศวะอะไรดูเท่มากเลยแล้วตอนนั้นอินไอรอนแมนด้วย
เออ
หลายๆอย่างผมก็เลยโอเคงั้นลองลองลองไปไปไป search ดูผมเห็นว่าเขาทำเกี่ยวกับพวกเครื่องมือแพทย์หลายๆอย่างเนี่ยผมเลยตัดสินใจโอเคลองสมัครเลยพอสมัครปุ๊บติดดีใจมากผมดีใจมากติดมาแล้ว
เออ เออ อืม
พอเรียนจริงปุ๊บมันเรียนทุกอย่างเลยครับมันเรียนมันเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเลขมันเรียนทุกอย่าง
เฮ้ยแต่ว่าถ้าลงถ้าไปสมัครตอนนั้นน่ะได้
แอโร่เหรอ
ได้เพราะว่า
นี่ก็ cheer up สุด
จำไม่ได้มัน rank
เออ
ได้ประมาณ
ๆเฮ้ยแต่ฟังเขาได้ทั้ง
ผม
ยี่สิบ
วันเลยนะเขาเล่าเรื่องอะไร
จำได้ว่ามันไม่ทันแล้วล่ะ
เลย
พวกเนี้ยแบบเสียงนะ
ครับตอนเนี้ย
จำได้มันยี่สิบกลางๆตอนนั้นน่ะแล้วนั่นคือรุ่นรุ่นนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นสองรุ่นก่อนน่ะมันได้มันได้
อ๋อพี่ปอนเป็นพี่ปอน
อืม
เพราะว่ามันยี่สิบหรือสามสิบอะไร
ไม่ทันละ ตอนนี้ผมต้องกลับไปเรียนวิศวะชีวการแพทย์ต่อหนูครับหนูหนูหนูเล็บยาวนะหนูหนูนมจะหมดแล้วพี่
กลัวกลัวกลัว
พี่ครับนมจะหมดแล้วพี่นมจะหมดแล้ว
พี่ตกใจเดี๋ยวมันจะตกใจด้วย
กลัวเสือ
ดูไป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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาดูไปดูไปดูไปอย่าเอาออกนะอย่าเอาออกนะโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เขาว่า
Birthday ให้ปอนนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ ภูวิน
แล้วลำมา
โอ้ that's my bro.
Happy Happy birthday to พูดแต่เยอะมากเลยนะ คนไปหาแบบใหญ่มากแม่
แล้วคือเพลง
แล้วลำมาเลย
เออนี่ไงลำ
ลำมาเลย
เออเออ
กรู
เออ
ใช่เพราะปอนเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ไง
กรู เอ่อ
ชอบร้องเพลงอะไรเนี่ยจนมาเห็น
ไอไอไอเพลง เห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ Happy birthday โอ้โหเกิดไกลมาก
ใส่สำเนียงอีสานให้พี่ดูด้วย
นี่ไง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 
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมันเจ็บ
คุณปวดหัว
ในในนี้มีใครเป็นคนอีสานไหมครับ
อะไรนะ
ใจจะหายเจ้า
ถึงเขาเป็นคนอีสานเขาก็ฟังผมไม่รู้เรื่องเลย
ผมรู้สึกแปลกๆนะทำไมชื่อป้ายไฟชื่อผมมัน P O D N นะ
พอ
โทษนะคุณคุณแอดมินบ้านครับ คุณคุณตั้งชื่อผมผิด
นี่ไงป๊อตแอนภูวินป๊อตแอนภูวิน
อ่า
คู่จิ้นใหม่
แล้วป๊อตคือใครครับป๊อตคือใครครับ
คู่จิ้นใหม่ คู่จิ้นใหม่ไง กูชอบตำนานนี้เหมือนกัน
ผมรู้สึกแต่
มึงเคยได้ยิน
อันนี้คืออะไรอ่ะเติมพลังเหรอ
มึงเคยได้ยินปอนเล่าไหมว่าแบบว่าคือเวลาปอนอะแกล้งภูวินอะสมมติว่าถ้าแกล้งไปสิบอะเขาก็จะกลับมาร้อยหรือมึงแกล้งไปห้าก็กลับมาร้อยเหมือนกันจะไม่มีลดแล้วกูก็แบบเอ็นดูอะมันน่ารักอะแต่ก็แต่ก็ยังจะแกล้ง
เมื่อคุณโกรธแฟนแต่คุณแฟนคุณน่ารักเกินไป
เออ
อะไรอะ
อะไรวะ
ชอบความแบบคุณเกินไปแต่
เสียน่ารักเกินไปหรือว่านี่คือสิ่งที่สมองปอนคิด
เมื่อเมื่อวาน
มีได้เลยมีได้
ประมาณตีสี่
ประมาณตีสี่
ตีสี่
ก็มาตอนเช้า
ก็คือก็คือเช้าวันนี้ป่ะ
ใช่เช้าวันนี้
โอ้สุดยอด
ห่างกันประมาณสองสามวัน
แต่ก็อุตส่าห์มาให้
ความคิดถึงของงาน
นะน่ารักสุด
ใช่ เขาอยากมาเจอทุกคนไงใช่ไหม
พอผมรู้ว่าเป็นแบบว่าดูหนังแบบกับภูวินผมมาเลยผมรู้ว่าทุกคนคิดถึงเราใช่ไหมครับ
เอาจริงป่ะตอนนี้พี่ว่าแฟนๆอ่ะไม่ได้ไอฮอปไอฮอป
ไอฮอปแทนนะ
ไอฮอปไหมเนี่ยเขาไอฮอปกันหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้วคิดถึงพวกเราสองคนไหมครับเบาเกินเนี่ย
ขอโทรโคงขอโทรโคง
โอ้โหนี่คือคุณเป็นคุณทีอยู่ว่าตอนนี้
เสียง
คุณจะซื้อฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ไหมคุณที
โอ้ยผมก็ดูไว้หลายที่อยู่ครับ
ดูหลายที่ด้วย
อ่ะนอกจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ดูที่ไหนไปอีก
ดูวัดไว้ด้วยครับ
ซื้อวัด
ดูวัด
ใช่ครับ
ซื้อวัดทำไม
บุญมาครับบุญมา
เออ
คุณเพิ่งบินกลับมาจากฮ่องกงเลย
โลขันไม่ใช่น้องอ้อนพี่หนักเนี่ยคืนพี่หนักน้ำหนักอะน้ำหนักอะเออคือหนักมากจริงๆคือหนัก
ผมเลยคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อจุงชื่อจุงอาเชนครับเขาเลยที่เลยว่าด้วยความที่เราสองคนแบบไม่เคยเจอหม่ามีเลยเราเลยตัดสินใจเป็นหม่ามีของกันและกันแล้วกัน
หม่ามีของกันและกัน
คุณเป็นหมามีของคุณทิว
มัน
เป็นไร
มันก็เป็นหม่ามีผมเนี่ย
เป็นหมามีปอน
เป็นหมามีปอน
จุงเป็นหมามีปอนปอนเป็นหมามีจุง
เป็นแค่สอง
อ๋ออันนี้ก็คือหมามีก็เลยมาเฝ้าลูกเนี่ยเหรอ
ที่คุณคุยกับวัวเลยปอนบอกว่าเนี่ยกูไม่มีหมามีเลย
เออ
มาเป็นหมาหมูกูไหม
เป็นหมามีกูไหม
เป็นหมาหมู
กูไหม
หมาหมู
ทุกคน
ผมเนี่ยก็จะนั่งกับภูวินใช่ไหมภูวินไปรับไปส่งใช่ไหมผมก็จะได้นั่งหน้าตลอดเลยแต่ทั้งหมด
ชอบโปรด
กูได้นั่งหลังอย่างเดียวเลย
อะไรครับ
ผมไม่ได้นั่งหน้าได้ดูวิวเลย
ไปครับ
ไปวัดวัดอะไรรู้ไหมครับผม
วัดอะไรครับ
วัดดูยูมี
เล่นไปก่อน
นะครับ
เอาเป็นวัดอะไรวัดอะไร
เป็นวัดสายตาประกอบแว่นนะครับผม
เล่นเองขับเอง
คือทุกคนครับผมทริปนี้คือผมรู้สึกอาภัพมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยผมเนี่ยก็จะนั่งกับภูวินใช่ไหมภูวินไปรับไปส่งใช่ไหมผมก็จะได้นั่งหน้าตลอดเลยแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยกูได้นั่งหลังอย่างเดี เดียวเลย
อะไรครับเนี่ย
กูไม่ได้นั่งหน้าได้ดูวิวเลยแม่ง
น่าสงสาร
เอาไป
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เขานะครับ
ไปปอนไปนั่งหลังไป
ให้
นี่ไง
เอ้ยไป
โอ๊ยยอม
แม่ไล่แล้ว
เออน้องชายมามานั่งหน้ามาเออ
เฮ้ยอยากแวะ
ทำไม
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนเดี๋ยวกลับมาแวะเดี๋ยวกลับมาแวะ
เนี่ยเหมือนพ่อแม่พาลูกมาเที่ยว
ก็ใช่เช้าเช้า
ในวันนี้ภูวินเป็นคนขับ กว่าจะหลับเมื่อคืนก็ตีสอง
นี่
ทำอะไรไม่รู้ไม่หลับนอน ตื่นเช้าก่อน
ผมเอง
ผมเองนะครับทุกคน
นะ
โทษนะทำทำอะไรไม่
เกือบจะมีแล้ว
ทำอะไรไม่รู้ไม่หลับนอนแต่คือนั่งคุยกับมึงเนี่ยแหละ ของปอนนะฮะของปอนของปอน
มา
อ่าถึงพี่ชายสุดหล่อ
นั่งหน้า
นั่งข้างหน้า
เออ
อยากนั่งบ้างทำไมไม่ให้นั่งด้วย นั่งข้างหลังปวดหลัง
รู้ไหม
รู้ไหมจังเลยเพราะว่าฉันอยากนั่งข้างหน้าแค่นั้นแหละ
ไม่มีอะไรของจองเลย
ของจองเลยเลยคือมึงแค่อยากนั่งหน้าแหละ
เอาขึ้นไป
เออไปขึ้นไปไปโฟขึ้นไป มา
เออ
ยังไงก็ได้ขอให้โทรศัพท์กูไม่หล่นนะโฟ
น่ารักอ่ะ
นี่
อืม
ครับครับนะครับผมครับผม
ครับผม
อันนี้แฟนคนขับ
เอ้ย
เฮ้ยวัดอะไร
กับตันกับตันเรือ
เออนี่น่าจริงด้วยคือขิงเหรอ
ขิงขิงค่ะ
เธอไม่มีคนจิ้มแก้มแบบเราหรอก
เราอะสิ
ผมยอมเองครับปกติผมยอมเองเพราะด้วยความเขามาร้อยเปอร์เซ็นต์ผมโอเคไม่สู้ต่อแล้วเพราะถ้าคุณสู้ต่อก็ต้องเกินร้อยแล้วเขาก็จะกลับมามากกว่าร้อยด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยพอดีกว่า
นี่ไงเห็นปะ
เฮ้ยแต่ว่าอยากเห็น moment นั้นเหมือนกันนะ
ที่ผมแกล้งคุณหนักเลยโอ้ยอย่าดีกว่า
moment ที่เขาไม่ยอม ยังไม่ค่อยเห็น
เราเราเป็นคนเราเป็นคนใจดีอยู่นะครับเป็นคนกลัวคนอื่นเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าทำแรงอะไรเงี้ย
หรือว่ากลัวแค่น้องเจ็บจ้า
เลยครับ
ก็เรื่องนี้
เรื่องนี้เนี่ยแหละครับเรื่องที่ไม่ยอมแพ้เรื่องนี้เนี่ยแหละครับ ใช่ผมผมผมจะไม่ค่อยผมไม่ค่อยยอมเขาผมก็จะแบบ
อืม
อยากถ้าเขาแบบจี้มาผมก็จะ
ผมแค่นี้เนี่ยผมแค่
เขาเขาจะจี้แค่เนี้ยแต่
มาแบบ
เออ
ผมจะแบบ
ร้อยไง
หยุมทั้งหมด
หยุมหยุมหมดเลย
ใช
หยุ่มหนักด้วย หรือบางหรือบางทีแบบลำหนักหนักด้วยหรือบางทีแบบว่าผมอยู่เฉยก็มาแกล้งผมนะมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
<laughs> หนักเหรอ
แต่แกล้งหนักตั้งแต่แรกเลยไม่มีแบบไม่มีไม่มีแบบ
ไม่มีบอก
ไม่มีสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มียี่สิบเปอร์เซ็นต์มาทีไรก็ร้อยทุกที
ไม่มีบอก
พอดีเป็นคนมือหนักอ่ะ
เป็นคนมือหนักอืม ยอมอยู่แล้ว
แล้วชอบปะล่ะ
เฮ้ยถ้าผมถ้าผมไม่ยอมคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจ็บตัวไงเนี่ย
เฮ้
เออ
ย
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูปอนด์ภูวินจบไปแล้วอ่ะคุณเจนชอบอะไรบ้างใน moment ต่างๆของปอนด์ภูวินนะคะทุกคน
คือจริงๆอะชอบปอนด์ภูวินอยู่แล้วแต่ว่าเราอะพอเรามาดูเซม
เออ
moment เนี้ยมันก็ทำให้เราตกตะกอนได้อย่างหนึ่งว่าคือเรารู้สึกว่าความแบบพี่ปอนอะกับน้องภูวินเข้าใจป่ะคือมันจะมีความเหมือนแบบว่า
เป็นพี่เป็นน้องเออ
เขาเรียกอะไรอะพี่จะยอมน้องอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็เลยเป็นความรู้สึก
คนยอมน้องเออ แต่น้องเล่นแรงมากแม่
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตดีๆอะน้องอะถ้าเกิดดูดีๆช่วงนี้ที่ฉันเสพถ้าถ้าถ้านอกเหนือจากนอกนี้ที่เราเสพนะก็คือช่วงวันสงกรานต์ปกติอะเขาจะไม่ค่อยเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันใช่ส่วนใหญ่อะภูวินจะดูแลน้องโฟร์โฟร์ใช่เพราะว่าปีประมาณสองปีที่แล้วหรือปีที่แล้วนี่แหละที่เขาพาโฟร์ไปเล่นสยาม
เออ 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 การการเออใช่ เออใช่ เออปีเราก็ไปสยาม
แต่ไปกับโฟร์ไงไม่ไปกับปอน
ปีนี้ก็ไป ปีนี้ก็อยู่ปีนี้ก็ไป
แต่ปีนี้
ปีนี้ก็ไปสยามแล้วก็ไปกับปอนเออ
ไปใช่ ไปกับปอนด้วยฉันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือ moment ที่แบบฟ้าประทานมากแล้วคนที่ดูแลทุกคนก็คือพี่ฟอร์ดฉันก็เลยแบบ
ทาน พอ <laughs> พ่อทุกสถาบัน
ใช่ฉันก็เลยแบบชอบชอบความแบบพี่ดูแลน้องอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคลิปสุดท้ายเลยที่บอกว่าแบบผมยอมเขาเองอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดพี่เล่นกลับอ่ะคือน้องอาจจะแบบเจ็บตัวได้อืมแต่คือเขาเลือกที่จะยอมไงเข้าใจไหม
น้องเออ เออ เออ เอาเจ็บตัวได้ เออส่วนเราอ่ะเราเห็นคู่นี้มานานมากนานมากสามสี่ปีเนาะสามสี่ปีสี่ห้า
อืม ก็นานอยู่
สี่สามสองก็นานอยู่แล้วก็อ่าพัฒนาการต่างๆอ่ะตอนนี้อ่าตัวของอ่าปอนอ่ะไปมีแจสเปอร์และมีวงบอยแบนด์อะไรเงี้ยภูวินอ่ะเล่นเล่นซีรีส์เล่นหนังมากขึ้นอ่าอันนึงอ่ะที่เล่นกับยาย่าแล้วดาราอะไรเงี้ยเออเขาก็ทุกคนแบบโด่งดังขึ้นหน้าตาก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆคือเขาสองคนแบบพัฒนาเรื่อยๆแล้วก็ตัวตัวภูวินอะเรียนร้องเพลงด้วยแล้วก็ตัวปอนอะตัวปอนก็เต้นเต้นเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วภูวินก็มาเฝ้าปอนเหมือนที่จุงอะเออซ้อมหกครั้งมาหกครั้งกูแบบกูชอบมากมาทำอะไรไม่รู้แต่มาแต่เหมือนว่านอกเหนือเนี้ยก็เหมือนไปสืบมากูไปสืบแต่ทุกคนก็รู้แล้วล่ะเออมันเป็นบทสัมภาษณ์หนึ่งของปอนเหมือนกันกูแล้วกูก็ไม่มีคลิปให้
ก็นานอยู่ อ่ะ ใช่ โอ้ ใช่ เฮจัสเปอร์ ใช่ ใช่ ฉันเลยบอก เออเออ
react ลงเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เคยสัมภาษณ์ว่าเหมือนเขาอ่ะก็อยากอยากเป็น partner ที่แบบว่าอ่ามันไม่ใช่แค่แบบมาเพื่อทำงานอย่างเดียวเหมือนเขาก็อยากจะเรียนรู้เหมือนอาจจะใช้คำผิดนะแต่เหมือนเขาสองคนอ่ะเขาก็อยากมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไม่ได้ทำมาเพื่อทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออมันก็เลยมีอย่างที่ทุกคนเห็นละกันตอนเนี้ยเออเหมือนบทสัมภาษณ์ในใกล้ๆเนี่ยแหละว่าเออเขาอยากเขาอยากแบบว่าสนิทในความที่แบบว่านอกเหนือจากการทำงานไม่ได้แบบมาเพื่อทำทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยอันนี้จากเคยได้ยินพี่ปอนพูดมานะแต่ยังหาคลิปไม่เจอไอ้ที่อยู่ในด้อมเนี่ยก็อาจจะเห็นอยู่แต่ถ้า
อืมอืม อ่าอ่าอ่าใช่
เอ็ม วี พี ในในสิ่งที่ react มาอะไรเงี้ยเราชอบเราชอบตอนที่อันนี้ชอบชีเสิร์ฟเลยละกันแบบว่าสนิทใครใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะไรเงี้ยเออแล้วตัวของคือมันเป็นตำนานมากแล้วกูชอบมากแบบว่าพูดชื่อแล้วแล้วไม่มีปอนอยู่ในนั้นมันอาจจะเหมือนแบบตัวปอนเขานั่งข้างๆหรือเปล่าแล้วมันทำให้แบบนับยังไงก็ได้ให้มันครบๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนเกินอะมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ยเขาเขาก็เลยแก้ตัวว่าอ๋ออยากจะเป็นหรือละหรือว่าจะลดสถานะว่าเป็นเพื่อนหรอกูก็เลยแบบเออชอบชอบการตอบกลับความคิดไวหัวไวของเอ่อภูวินนะตอนนั้นอะไรเงี้ยเออมันก็ออกเป็นระเบิด
อ่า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  ใช่ใช่ใช่ อืม เออเออเออ เออ อยาก ใช่ ใช่ ใช่
moment ดีที่แบบว่าเออเขาเขามีการหยอกกันอะไรเงี้ยเออมันก็น่ารักดีเป็นคลิปหนึ่งที่เป็นตำนานแล้วกูก็ยังประทับใจจนถึงทุกวันนี้แล้วเจนอะชอบคลิปไหนในปอนภูวิน
ถ้าเกิดเป็นคลิปนะฉันนะชอบความเหมือนแบบว่า
เออ
คือปอนนะเขาจะมีความแบบเป็นคนอีสาน
เออ
ใช่ปะเขาก็จะชอบเพลงนั่นแหละเพลงของแบบพี่คิตตี้เออซึ่งกูก็ฟังอยู่จนไปเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บอะไรเงี้ยฉันก็ติดตามศิลปินท่านนี้อยู่แล้วปอนอะชอบใช่ปะปอนก็เลยเหมือนสอนให้น้องร้องเว้ยไอ้ที่ร้องแบบไหนลองลองสิจนมาเห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอสำเนียงอีสานคือฉันชอบคลิปนี้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบทั้งสองคนน่ะเขาได้เหมือนแบบเข้ามาอยู่ในโลกของกันและกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนปอนอะถ้ามึงแบบไปดูเวลาที่น้องอะเขาไปออกงานแบบต่างประเทศอะน้องพูดภาษาอังกฤษเก่งมากแล้วเป็นสำเนียงที่แบบดีกูก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยความอีสานกับความอังกฤษที่แบบมาเจอกันแล้วมันลงตัวกูเลยแบบ
เออจนมาเห็น เออกระตา เออ อ่ะ เออ เออ กากัน เออ อ่ะ เออ
ชอบคลิปนี้เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้สึกแบบเออมันแบบมันจึ้งฉันก็เลยชอบใช่นั่นแหละ
เออ เออ น่ารักเนาะเออก็ก็จะอยู่กันไปนานๆนะคะเพราะปอนก็บอกแล้วว่าจะอยู่ไปสามสิบปีก็ยังอยู่
อืม ใช่ ใช่ใช่
partner คนเดิมนะคะทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจเป็นชิวและจะไป ไอ จี ของปอนภูวินไว้ด้านนี้ก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะทุกคนก็มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างสวัสดีเป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย